สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีนี่ ไอ้ฝาน กับน้ำขวดใหญ่หนึ่งขวด เดี๋ยวผมจะเอาขวดเนี่ยไปกรอกน้ำแล้วก็มาลองทดลองกันว่า เราจะเอาไอ้ฝานเนี่ยฟันขวดน้ำนี่ขาดหรือไม่ แล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองทดลองกันว่า เราจะเอาไอ้ฝานตัดขวดน้ำขวดใหญ่นี้ขาดได้หรือไม่ เรามาเริ่มกันเลยครับ โอ้ขณะนี้เราได้ทำการตัดขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูผลงานกันเถอะว่ามันจะเป็นยังไง นี่เลยครับ ตอนนี้ขวดตัดออก เข้าได้แค่นี้เองครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเข้าได้แค่นี้หรือเป็นเพราะว่าฝานมันไม่คม เรียบร้อยครับ จบการทดลอง จบการทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไร เชิญคอมเมนต์ได้ด้านล่าง อยากให้ผมทำคลิปอะไร เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ